วันนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางการผ่านหอคอยชั้นที่มีคนถามเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือชั้น สองร้อยสามสิบเอ็ด นะ เห็นว่าหอคอยชั้นนี้เป็นชั้นที่หลายคนเนี่ยติดกันเยอะมากนะ แต่มีวิธีผ่านยังไงบ้าง ไปรับชมกันได้เลย กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบผมอีกแล้วนะในช่อง PhooJump Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กับ Seven Knights Rebirth กันอีกเช่นเคยนะสำหรับวันนี้ผมจะมาไกด์แนวทางการผ่านหอคอยชั้นที่ สองร้อยสามสิบเอ็ด นะ ซึ่งผมได้ข่าวมาว่าชั้นนี้เนี่ยมีคนติดกันเยอะมากนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับว่าคอนเทนต์วันนี้มีอะไรบ้างนะ ไปกันเลยถ้าเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติมเกมที่ถูกกว่าเติมเองและปลอดภัยหายห่วง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องที่นี่เลยครับ Overtopup เพราะว่าที่นี่มาพร้อมกับบริการดีๆมากมายหลายอย่างเลยนะ แถมช่องทางในการเติมเงินเนี่ยยังง่ายมากอีกด้วย ไม่ว่าจะเติมหน้าเพจ Facebook เติมผ่าน ไลน์ หรือเติมด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์ของ Overtopup ก็สามารถทำได้สบายๆ แถมบอกได้เลยว่าราคาเนี่ยคุ้มค่ามาก แบบนี้ต้องรีบจัดกันแล้วนะครับ และตอนไปใช้บริการรบกวนบอกว่ามาจากช่อง PhooJump Channel ด้วยนะครับ นึกถึงร้านเติมเกมฝาก Overtopup ไว้ในใจด้วยนะครับจิ้มลิงก์ใต้ description ได้เลยสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่เป็นสายดูหนังไม่ควรพลาดกับ Netflix โฟร์ เค ระดับพรีเมียม รับชมได้ทุกอุปกรณ์ไม่ว่าจะมือถือ iPad คอมพิวเตอร์ หรือใครชอบจอใหญ่อยากรับชมพร้อมครอบครัวบนทีวีก็สามารถทำได้สบายๆ มาพร้อมกับโปรโมชั่นรายวันและรายเดือน ที่สำคัญตอนนี้เขามีโปรพิเศษสำหรับหัวบ้านถาวรด้วยนะ บอกได้เลยว่าราคาคุ้มค่ามาก และยังไม่หมดยังมีโปรมากมายสำหรับแอปสตรีมมิ่งอื่นๆอีกด้วยนะ ที่ร้านนี้มีให้หมดครบวงจร แบบนี้ต้องรีบจัดแล้วนะครับ แอดไลน์ at shark pm หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอได้เลย ลิงก์อยู่ใต้ description นะครับ ผมได้ยินมาว่าปัญหาของหลายๆคนเนี่ย จะเจอหลวงลี combo กับเจฟกันนะ แถมมีจูลี่ที่ใช้ debuff โซเดสใส่เราอีกนะเพื่อนๆ ซึ่งหากยังไม่เคยเล่นชั้นนี้แล้วมองผิวเผินเนี่ย มันอาจจะเป็นชั้นที่ดูไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะ แต่เพื่อนๆลองไปเล่นดูครับ มันเป็นอีกชั้นหนึ่งที่กวนประสาทเรามากๆเลยเช่นกัน ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการจัดทีมของผมเลยนะฮะ ซึ่งตอนที่ผมลงเนี่ยผมพยายามใช้ทีมที่ผมคาดว่าทุกคนจะมีติด ไอ ดี กันอยู่เยอะนะฮะ ไปรับชมกันต่อได้เลยสำหรับแนวทางการจัดทีมนะฮะ ผมจะใช้เป็น formation หน้า สี่ หลังหนึ่ง โดยที่จะใช้ตัว damage เนี่ยเป็นเทพเจ้าไคลของเรานะ ซึ่งตัวละครตัวนี้ผมคิดว่าผู้เล่นทุกคนเนี่ยแทบจะมีติดบ้านกันอยู่แล้วนะ และทุกคนก็พยายามปลด C มันให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้เนาะสำหรับส่วนตัวของไคลผมเนี่ยจะใส่เป็นในส่วนของเซต cri นะฮะ โดยอาวุธผมจะใส่เป็นจุดอ่อนแล้วก็ cri damage ในส่วนของชุดผมจะใส่เป็น Attack Percent ทั้ง สอง ชิ้นเลยนะ ในส่วนของ status รองจะให้เน้นไปที่ค่า cri rate cri damage จุดอ่อนแล้วก็พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ครับ เป้าหมายการบิวไคลคือการทำให้ cri rate ของเขาเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากว่า passive ของเขาจะช่วย boost cri rate ถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ ถัดมาอีกหนึ่งตัวละครที่ผมมองว่าน่าใช้ในด่านนี้มากๆก็คือไรอันครับ ซึ่งตัวละครตัวนี้ทุกคนมีติดบ้านอยู่แล้วเพราะเกมแจกฟรี จุดประสงค์การหยิบไรอันเข้ามาในทีมผมก็เพิ่งเคยลองเป็นครั้งแรกนะฮะ เพราะว่า passive ของตัวละครตัวนี้เนี่ยมีความสามารถในการกันไฟได้ เราจึงสามารถใช้ไรอันแทนยูอีได้นะ และที่สำคัญการโจมตีปกติของตัวละครตัวนี้จะลด cooldown ตัวเขาเอง แล้วก็ตัวละครที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดในทีมของเรา ซึ่งในทีมของผมก็คือไคลลง เก้า วินาทีทำให้ skill ของไคลเนี่ย cooldown กลับมาไวและเราสามารถซัด damage ต่อได้เรื่อยๆครับ ก็ผมบอกได้เลยว่าหยิบมาคุ้มแน่นอนครับสำหรับใน gameplay ที่ผมจะให้เพื่อนๆดูต่อจากนี้ ผมใส่เซต damage ให้ไรอันไปนะฮะ เพราะว่าผมยังไม่ได้ทำเซตต้านทาน แต่จากตอนนี้ผมได้ลองทำเซตถึกมาใส่ให้กับไรอันแล้ว ผลปรากฏว่าใช้ได้ดีพอสมควรเลยครับทำให้ตัวละครตัวนี้สามารถยืนบน field ได้นานมากยิ่งขึ้น เพราะว่าการที่ผมเอามาลงหอเนี่ยผมต้องการแค่ความสามารถในการกันไฟแล้วก็ลด cooldown ของไรอันผมไม่ได้ต้องการ damage จากเขานะ ผมเลยใช้เป็นเซตต้าน สี่ ชิ้นแบบนี้ครับอาวุธจะใช้เป็น defense เปอร์เซ็นต์แล้วก็เน้นบล็อกเน้นเลือดนะส่วนชุดจะใช้เป็นบล็อกทั้ง สอง ชิ้นนะฮะ ยังไงก็ลองบิวตามดูนะ แต่ถ้าใครจะใช้เป็นเซต damage ก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะ แต่อาจจะต้องเลี้ยงเลือดเขาดีๆนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเห็นในคลิปได้เลย ต่อมาตัวที่ สาม ที่ผมหยิบเข้ามาใช้ประจำเลยนะฮะ ก็คือเอลิเซียสุดสวยของเรานะ passive ของเอลิเซียจะช่วยลดพลังป้องกันของศัตรูลงถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์และที่สำคัญไปกว่านั้น เวลาที่ตัวละครตัวนี้ใช้ skill หนึ่งครั้ง ตัวละครตัวนี้จะลบ debuff ออกทั้งหมด สอง อันนะครับ ซึ่งผมมองว่ามันดีมากๆ มันคือตัวล้างดีๆนั่นเองเลย เพราะไม่ว่าเพื่อนๆจะใช้ skill บนหรือ skill ล่างเอลิเซียก็จะล้างให้กับทีมเราครับ อีกข้อดีหนึ่งของเอลิเซียก็คือ skill บนของเขาสามารถเร่ง turn ได้ สอง turn เลยนะฮะ ไม่ว่าใครจะฟื้นกลับมาจากความตาย เราสามารถใช้เอลิเซียเร่ง turn ได้นะ และ skill ล่างของเอลิเซียยังสามารถใบ้ศัตรูได้อีกด้วย แล้วเป็น skill แบบ ห้า เป้าด้วยนะเพื่อนๆ อะไรจะครบเครื่องขนาดนี้ ผมเลยมองว่าการหยิบเอลิเซียเข้ามาช่วยในการไต่หอไม่ว่าจะชั้นไหนก็ตามเนี่ยเป็นทางเลือกที่ดีมากๆครับสำหรับเซตสวมใส่ของเอลิเซียเนี่ยผมใส่เป็นเซตต้านสถานะ สี่ ชิ้นนะ โดยที่อาวุธผมจะใช้เป็นผลเข้าเป้าแล้วก็พลังป้องกัน ส่วนชุดผมจะใช้เป็นลด damage ที่ได้รับทั้ง สอง ชิ้นครับ ต่อมาตัวที่ สี่ อีกหนึ่งตัวที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือลูกรักผมเองน้อง kagura ครับ ตัวละครตัวนี้ผมเอามาใช้เพื่อการ ซี ซี ศัตรูโดยเฉพาะนะ ไม่ว่าจะเป็นไกด์อันไหนๆที่ผมลงไปเนี่ย ผมแทบจะใช้ kagura ตลอดเลยนะ เพื่อนๆอาจจะสังเกตเห็นอยู่แล้ว ถัดมาตัวสุดท้ายผมจะเรียกว่าเป็นตัวฟรีละกัน ตัวละครตัวนี้ผมหยิบมาเพื่อในการ heal โดยเฉพาะครับ เพราะว่า passive ของรีน่ามันทับกับของ kagura นะ ใครจะหยิบตัวอื่นที่เป็นตัว heal ที่ดีกว่านี้ก็สามารถทำได้เช่นกันนะฮะ แต่ผมชอบ heal ของรีน่ามากที่สุดแล้วนะ เพราะว่ามัน heal แรงแล้วยังมีการ heal ต่อเนื่องอีกด้วยนะฮะ ก็สำหรับแนวทางการจัดทีมและการสวมใส่ของของผมก็จะประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดู gameplay กันเลยนะครับว่าตอนที่ผมเล่นเนี่ยผมมีวิธีการบริหารจัดการ skill ยังไงบ้าง ไปรับชมกันต่อได้เลยนะครับ เปิดมาถึงผมจะใช้ skill ล่างของไรอันก่อนนะ เพื่อทำการตาบอดใส่ศัตรู และยังได้รับโล่กันกายภาพด้วยนะฮะ จากนั้นผมใช้ skill ล่างของไคลเพื่ออัด damage ต่อครับ และเราโดนจูริใส่ Soul Death มานะ เราสามารถใช้เอลิเซียในการล้างได้นะฮะ แต่ผมใช้ skill ซี ซี ของ kagura แทนครับ จากนั้นผมใช้ skill ล่างของ kagura เพื่อต่อ damage ไปเรื่อยๆครับและใช้ skill บนของไคลเพื่ออัด damage ใส่ศัตรูนะ ตายเกลี้ยงครับเหลือแค่ร่างผีของจูริในระหว่างนี้ผมจะพยายามปล่อยตีปกติไปนะฮะแล้วก็ทำการ reset ทีมของตัวเองไม่ว่าจะการ heal หรือการ buff ต่างๆเนาะผมเริ่มด้วยการใช้ลีน่า heal ก่อนเลยครับเราต้องเลี้ยงไม่ให้ไรอันตายให้ได้นะฮะถ้าใครอยากไปไวๆเราสามารถใช้เอลิเซียเร่ง turn จูริได้เลยนะแต่ผมมองว่ามันไม่คุ้มเพราะว่าใน phase แรกศัตรูไม่ตีเราแรงขนาดนั้นนะเราใช้จังหวะนี้ในการ reset ทีมของเราจะดีกว่าครับเพื่อนๆสามารถใช้ buff ของลีน่าก่อนที่จะเข้า phase สองได้นะฮะแต่ว่าผมลืมกดไปตอนแรกเข้าสู่ phase สองเปิดด้วย skill ล่างของไรอันเหมือนเดิมครับ จากนั้นผมใช้ skill ล่างของเอลิเซียเพื่อใบ้ทีมศัตรูครับ ก็ติดใบ้จูริไปนะถือว่าดีครับจะได้ไม่มีตัวปักโซเดสใส่เรา และผมก็ใช้ kagura ซี ซีฝ่ายศัตรูครับ จากนั้นได้เวลาอัด damage โดยใช้ skill ล่างของไคลนะจูริตายแล้วนะฮะแล้วก็มีร่างผีเขาเกิดมาแทนแล้วเจฟก็ตายตามไปครับ ผมเลยเลือกใช้ skill บนของไคลเพื่อล้าง buff จูริทิ้งนะหรือใครจะใช้เอลิเซียในการเร่ง turn ก็สามารถทำได้เช่นกันแต่ตอนนี้เอลิเซียผมติด stun อยู่ครับเรียบร้อยครับจูริและผองเพื่อนตายเกลี้ยงเลยนะฮะเหลือแค่ลีตัวเดียวผมใช้ skill ล่างของ kagura เพื่ออัด damage เบาๆไปนะและผมจะพยายาม save skill ไว้ใช้ใน phase สามครับเนื่องจากว่าลีฝ่ายตรงข้ามไม่ได้ตีเราแรงขนาดนั้นนะเราจึงค่อยๆปล่อย damage ไปแล้วก็ reset ทีมจะดีที่สุดครับผมใช้ heal ของลีน่าก่อนเลยนะเพื่อ save kagura แล้วก็ไรอันแล้วก็ไคล save skill ให้ได้เยอะที่สุดแล้วก็รอ cooldown skill ด้วยจากนั้นผมใช้ลีน่า buff ทีมไว้ก่อนเลยนะตอนที่เข้า phase สามเนี่ยจะได้มี buff นี้ใช้ต่อ เข้าสู่ phase สามเปิดด้วย skill ล่างของไรอันเหมือนเดิมครับ ใน phase นี้ศัตรูตีค่อนข้างรุนแรงมากๆนะเพื่อนๆผมเลยเลือกใช้ ซี ซี skill บนของ kagura ก่อนครับ เรียบร้อยครับไลอันผมตายไปแล้วนะเพื่อนๆแล้ว kagura ผมก็ตายตามแต่ว่ายังสามารถเกิดได้นะ ผมเลยเลือกใช้ skill ล่างของไคลเพื่ออัด damage ใส่ฝ่ายตรงข้ามเลยครับเรากำจัดจูริไปได้แล้วเขาว่าเกิดเป็นร่างผีแล้วนะแล้วเจฟฝ่ายตรงข้ามก็ตายไปแล้วครับจากนั้นผมใช้ skill บนของไคลเพื่อทำการลบ buff ของจูริทิ้งนะฮะเนื่องจากว่าใน phase นี้ buff อมตะของจูริอยู่ได้ทั้งหมดสาม turn เพราะฉะนั้นถ้าเอลิเซียของเราไม่ได้หกดาวเวลาที่เราเร่ง turn เนี่ยมันจะเร่งได้แค่สอง turn มันไม่คุ้มครับใช้ไคลลบ buff ทิ้งไปเลยจะดีกว่าแล้วก็เป็นตามภาพเลยครับผ่านได้แบบส สบายๆ ผมคิดว่าด่านนี้เป็นด่านคล้ายๆ ดี พี เอส check นะฮะ ถ้าสมมติว่าเราแรงพอเนี่ยมันก็จะผ่านได้ง่ายขึ้นครับ โอเคนะผมก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับไกด์แนวทางการผ่านหอคอยชั้นที่ สองร้อยสามสิบเอ็ด นะ ใครที่ยังไม่ผ่านชั้นนี้ ก็หวังว่าคลิปผมจะเป็นประโยชน์แล้วก็ช่วยให้เพื่อนๆทุกคนผ่านได้นะครับ ก็ลองนำเทคนิคตรงนี้ไปปรับใช้กับทีมของเพื่อนๆดูนะ ในด่านนี้อีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าใช้ก็คือ Truth นะฮะ ใครที่มี Truth ซี หก สามารถนำ Truth ไปใช้ได้นะ แต่เนื่องจากว่าผมพยายามใช้ตัวละครที่ทุกคนจะมีติดบ้านกันอยู่นะ ตัวละครใหม่ๆอย่าง Truth ที่ผมมองว่าบางคนอาจจะไม่ได้ ซี หก เนี่ย ผมเลยไม่หยิบมาใช้ครับ และหากว่าเพื่อนๆท่านไหนเนี่ยอยากให้ผมทำไกด์ชั้นไหนของหอคอยเกม Seven Knights ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ผมก็จะลองทำให้ดูนะ ถ้าผมอัดไว้ แต่ชั้นไหนผมยังไปไม่ถึงเนี่ย เดี๋ยวผมจะรีบไต่ไปให้ถึงแล้วก็ทำไกด์ออกมาให้ครับ และหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย